อยากจะบอกอะไรกับเรื่อง
น้องมีอะไรอยากจะพูดไหมครับน้อง
รีบล็อกก่อน
แล้วเพราะอะไรเราถึงเลือกที่จะทำรุมทำร้ายเขาอะคะ
ทางไหนนะครับ
วันนั้นเราไปก่อเหตุ
เพราะอะไรถึงรุมทำร้ายเขานะครับ
ยังไม่รู้เลยว่าข้างบนมีใครบ้าง
เป็นคนในสถาบันเดียวกันหรือว่า
เปล่าค่ะหนูไม่ได้เรียน
แล้วที่เห็นข่าวแล้วมานี่คือทำไมถึงคิดว่าน่าจะมีใครถึงต้องมา
คือคิดว่าเป็นเพื่อนผมก็เลยต้อง
ยังไม่
เห็นข่าวตอนเช้าครับเห็นข่าวตอนเช้าครับ
แสดงว่าเป็นเหตุเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นเพื่อนที่เรียนเหมือนกันไหมคะ
ครับ
พอรู้ข่าวสารอะไรยังไงเกี่ยวกับเพื่อนไหมถึงมา
ผมก็ยังไม่ทราบเลยครับตอนนี้ครับยังไม่ทราบเลย
เราคิดว่าน่าจะมีเพื่อนเราในกลุ่ม
คือผมเห็นข่าวที่เขาบุกจับก็เลยว่าได้มาดูครับมาตรวจสอบ
ว่าก่อนหน้านี้
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ว่าเพื่อนเราไปเกี่ยวข้องยังไงหรือเปล่าคะ
ก็เกิดภาพนะเกิดขึ้นก็คือการที่ มีการรุมทำร้าย ใช้อาวุธมีดนะครับซึ่งจากการที่ผมถามเนี่ยอาวุธมีดเขาซ่อนอยู่ในรองเท้านะ มีการปกปิดมิดชิดให้หลีกเลี่ยงการตรวจค้นจับกุมของตำรวจ นะครับซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับปรากฏว่า น้องเรเสียชีวิต มาวันนี้ นะครับทางกองบังคับการสืบสวน นะครับรับคำสั่งชัดเจน ร่วมกับกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 โดยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ให้เดินเกมเงียบ รวบรวมหลักฐานนะครับตามคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านผู้ช่วยสำราญว่า ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด และดำเนินการกวาดล้าง กลุ่มแก๊งดังกล่าวนี้